ฝันว่ากลับไปเป็นเด็ก ทำนายฝันว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนภายในบ้าน โชคลาภกำลังเข้ามาหาคุณ แล้วจะโชคดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นกลับไปเป็นเด็ก ทำนายฝันว่า ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนภายในบ้าน โชคลาภกำลังเข้ามาหาคุณ แล้วจะโชคดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ คุณอย่างไม่ขาดสาย ดูดวงด้านความรัก คนโสดจะมีคนมีอายุมากกว่ามาชอบเข้ามาพูดคุย การแข่งขันเข้มข้นมาก แต่คุณก็มีคนในใจแล้ว คนมีคู่มันเติมความหวานด้วยการเอาใจใส่พูดจาไพเราะอ่อนหวานกันวันละนิดวันละหน่อย ให้ระวังการหึงหวง อย่าใกล้ชิดเพศตรงข้าม ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อน พาใครเข้ามาทำงานเชียวล่ะ อาจจะมีปัญหาตามมา หรือปัญหาหนักใจ ให้รอผ่านช่วงนี้ไปก่อน คนทำธุรกิจต้องคอยปรึกษาหารือผู้ใหญ่ เรื่องดูแลผลประโยชน์ให้แล้วจะเป็นไปได้ด้วยดี ให้ทำความดีเข้าไว้ โชคลาภจะมาหาคุณ เลขนำโชค 8 0 2 0 8 6 9 0 5 8 3 6 7 7เพื่อนๆเคยฝันเห็นว่ากลับไปเป็นเด็กหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ